รถขุดนำเข้าราคาถูกราคาไม่แพงสองรถสวยจัดให้ครับ พิกัดร้านอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูสินค้าทดลองขับได้ และที่สำคัญเรายังมีบริการจัดส่งให้ทันทีทั่วประเทศไทย วันนี้นำเสนอหนึ่งรายการเป็น YANMAR VIO สามสิบ หก ซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นขนาด และ แบรนด์ยอดนิยมในบ้านเรานะครับผม ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมครับ อะไหล่สั่งศูนย์ประเทศไทยได้เลย และที่สำคัญ การดูแลไม่ยุ่งยากใช้ช่างศูนย์เซอร์วิสได้นะครับ รุ่นใหม่มากๆ ป้ายแดงบ้านเราครับผมออกใหม่น่าจะประมาณล้านสองล้านสามนะครับสองรถสวยขายถูกๆวันนี้รอรับชมได้ เรามาดูที่บุงกี่กันเลยอันนี้คือสภาพเดิมๆ สีเดิมหมดครับ บุงกี่สภาพเดิมนะครับ หน้ากว้างห้าสิบเซน ฟันก็ยังสวยอยู่พร้อมขุดให้ลูกค้าได้เลย หน้ากว้างห้าสิบห้าก็กำลังพอดีครับกับขนาดของตัวรถสามารถขุดดินขึ้นหกล้อได้ ตัดด้วยกระบอกสีดำครับตัวนี้เป็นลายไพปิ้งมาพร้อมทั้งสองฝั่งสามารถต่อหัวแยกหัวสว่าน หรือต่อหัวคีบไม้ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดนะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันก็แนะนำเลย อาร์มสวยเดิมครับลูกค้าตัวนี้อาร์มสวยเดิม สีเดิมทั้งคันนะครับผมคันนี้สีเดิมทั้งคัน อาร์มตัวนี้นะครับ ผมวัดเรียบร้อยแล้วยาวสี่เมตรหกสิบไปจนถึงบุงกีนะครับตั้งแต่โคนบูมถึงตัวบุงกีเลย ก็แป๊บสายอะไรยังเดิมๆสายไฮดรอลิกเดิมๆจากโรงงานนะครับก็ยังมีผ้า อของเดิมนะครับลูกค้าอันนี้คือผ้าเดิมๆหมดเลย สีเดิมๆทุกอย่างบอดี้ตัวนี้เป็นทรงกลมมนซึ่งลูกค้าจะสังเกตได้ว่าบอดี้ของตัวรถนะครับจะไม่เกินขอบแท็ก ให้ความคล่องตัวนะครับเวลาหมุนตัวนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสิ่งกีดขวางต่างๆเข้าที่แคบเข้าในร่องรั้ว ใน สวนในไร่นะครับตอบโจทย์ได้ดีเยี่ยมใบดันสภาพสวยกิ๊บๆเลยคันนี้ ใบดัน ลูกค้าเหมาะมากนะครับผมสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งเวลาเราใช้บุงกีอาจจะไม่เนียนเท่าเรามีใบดันตัวนี้ ติดไปให้กับตัวรถนะครับซึ่งมาเดิมๆจากโรงงาน สภาพช่วงล่างครับเฟรมสวยเดิมนะครับผมสีก็มีหลุดการการใช้งานแต่เฟรมสวยครับลูกค้าแท็กสามารถพร้อมลุยให้ลูกค้าได้นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นลุยดินลุยเลนต่างๆนะครับซึ่งแท็กเหล็กก็เหมาะทุก การทำงาน ในส่วนของตัวบริเวณพื้นที่คนขับนะครับ เราก็สามารถขึ้นได้เลย ตรงนี้เป็นผ้ายางนะครับรองเดิมๆมาจากโรงงาน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวกดแยกนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพับสวิงคอซ้ายขวา ตรงนี้เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา control น้ำมันสั่งการ นิ่มมากครับ ผมลองขับแล้วซ้ายขวาคล่องตัวมาก แล้วก็ตรงนี้ก็ยกขึ้นยกลงเป็น safety control ก็หน้าจอเป็นรูปแบบดิจิตอลทันสมัย คันเร่งเป็นแบบออโต้นะครับ ก็เป็นแบบมือหมุน สวิตช์กุญแจอยู่ทางด้านหลัง อันนี้คือสภาพเดิมเลยครับ ให้ลูกค้าดูสภาพเดิมหมดนะครับท่านใดที่ชอบรถสีเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆก็แนะนำนะครับ มาดูคันนี้ได้เลย อย่างที่บอกไว้ทางด้านหน้านะครับทางด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ท้ายจะไม่เกินขอบแท็ก เวลาหมุนตัวลูกค้าสบายใจได้ว่า จะไม่โดนสิ่งของหรือที่อยู่วางรอบๆข้างตัวรถนั่นเอง ช่วงล่างซ้ายขวาสภาพสวยเดิม มาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์เป็น สามสูบ Direct Injection เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้ว เครื่องก็สวยเดิมนะครับ เดิมๆจาก นอก แล้วก็รหัสลงว่า ซี ที เอ็น วี แปดสิบแปด อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ เครื่องแบรนด์ยันมานั่นเอง ส่วนทางด้านขวาก็เป็นแผงหม้อน้ำต่างๆนะครับ ก็เป็นรูระบายอากาศ ตรงนี้ก็สามารถเปิดออกได้ นี่เลยครับ เปิดดูได้หมด การดูแลไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมสำหรับ คันนี้เปิดซ้ายขวา เปิดได้หมดเลยครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่ สนใจซื้อรถใช้งานอยู่แนะนำคันยันมานะครับ ถือว่าใช้งานดีเยี่ยมเลย สภาพช่วงล่างอีกฝั่งหนึ่งก็สวยๆเลยครับผมเหมือนฝั่งนู้นเช่นเดียวกัน ตรงนี้คออย่างที่บอกนะครับ สามารถพับได้เวลาใช้งานในที่แคบขุดวางท่อระบายน้ำต่างๆสำหรับในตัวของ ความกว้างของตัวรถนะครับ เมตรห้าสิบห้าเซนสามารถต่อสาลี่ลากขึ้นได้เลย แล้วก็ความยาวของตัวรถตัวนี้อยู่ที่สองเมตรหกสิบเซนนั่นเอง รายละเอียด ของตัวรถ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากดูรูปภาพและวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามฝ่ายขายเราเข้ามาได้เลย ฝ่ายขายเราพร้อมให้บริการ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ คันนี้เราเสนอขายราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ ออกใหม่ล้านสองล้านสามวันนี้ไม่ขายไม่ไม่ใช่ราคานั้นแล้วนะครับผม ขายมือสองที่สองรถสวยนะครับ ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ แล้วก็มีแถมจัดส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ราคานี้คุ้มมากๆนะครับผมไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ซื้อไปก็คืนทุนไวแน่นอน ท่านใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ฝ่ายขายเราพร้อม รับจองได้ตลอดนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ วันนี้พาชมเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามสวัสดีครับ